สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ
นั่งรวมกันเป็นหมู่ยิ่งดูยิ่งน่ารักมาทักทายนักท่องเที่ยว ไม่มีแผนไปเที่ยวไหนมาเชียงใหม่ แวะเที่ยวสวนสัตว์กลางใจเมือง แวะชมครอบครัวลีเมอร์หางแหวนที่สวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ใช้หาง โบก แทนธงนำทาง เวลาหากินเป็นกลุ่มจะยกหางชี้ขึ้นฟ้าเหมือนธง เพื่อให้สมาชิกในฝูงตามกันไม่หลง ลีเมอร์หางวงแหวนหรือลีเมอร์หางปล้องเป็นชนิดของลีเมอร์ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางลักษณะทั่วไป เหมือนลีเมอร์แต่มีลักษณะเฉพาะที่สำคัญคือส่วนหางเป็นลายปล้องสลับขาวกับดำลีเมอร์หางวงแหวนถูกประเมินเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ตามบัญชีแดง IUCN ปี 2018 สวนสัตว์เชียงใหม่เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่นิยมชมธรรมชาติศึกษาชีวิตสัตว์ป่าที่มาจากทุกมุมโลกให้ท่านได้ชมอย่างสมบูรณ์
สิงโตเสือช้าง เก้งกวางลิงชะนี นกยูงอินทรีหัวควานอยู่ในโพรงกระต่ายเลี้ยงพ้องหมูป่าหมากระจง ทุกสิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจ